โอ้โหขาดตัวเดียวไม่งั้นนะมึงเอ้ย ดูตัวคูณโอ้โหสามสี่คูณสี่สิบอะ
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำ น้องๆ หนูๆ เด็กๆ ทั้งหลาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่เตือนน้องๆ แล้วนะ บอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน ไป สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตบเว็บแตก อยู่กับผมตบเว็บครับ ก็อยู่กับหน้าเกมคุ้นๆไหม แต่ไม่ใช่เกมเดิมนะ ผมเคยเล่นเกม Sweet Bonanza แล้วปะแต่อันนี้เป็น Sweet Bonanza X X Mas หรือว่า Merry Christmas รู้จักปะอยู่ในหน้าหนาวอะครับน้องๆ ก่อนไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดติดตามลิงก์ด้านล่าง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ หรือเข้ามาแนะนำเกมแนะนำสูตร เกมไหนแตกยากเหมือนเกมนี้มีคนแนะนำว่าพี่เกมเนี้ยแตกยากกว่า Sweet Bonanza ภาคแรกเยอะเลยครับ จัดให้เดี๋ยวทำให้ดู ก็เลยมาจัดให้ดูครับ แบบนี้เข้าใจไหมไป
Okay.
มีงบมาที่เจ็ดหมื่นครับวันนี้ ก็ว่าจะ bet หนักๆสักหน่อย ไปไวๆ bet หนักๆแล้วไปไวๆอืมไม้แรกหนึ่งหมื่นห้าร้อยไม่เสียเวลาไป ไปเลย มาไวไปไวอยู่แล้ว รุ่นใหญ่เขาไม่เล่นนานๆหรอกครับ นี่หนาวเหน็บมาเลยนี่เขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อตุ๊กตาหิมะใช่สโนว์อะไรทุกอย่าง ผมไม่รู้จัก ไปก่อน ไปก่อนแอปเปิล สวยตัวคูณเพิ่ม คูณสิบสองไปก่อน ก็สองพันไปก่อนนะครับน้องๆ อืม อ่ะ มา คือโอ้ยฟรีในฟรีปะเนี่ยองุ่น โอ้โห คือไม่ว่าวอ่ะเกมเกมเนี้ยคล้ายๆเกม Sweet Bonanza แหละครับขอแค่ไม่ว่าวไม่จ่ายเนี่ยทุกอุ้ยคูณห้าสิบ เห็นคูณห้าสิบป่ะ อะไรครับหน้า ไอ้นี่มาล่อเหยื่ออีกแล้วคูณห้าสิบนี่มันออกมาโอ้โหตัวคูณเพิ่มหน่อย ฟรีในฟรีโอ้โหเต็มแผงปรับเจ็ดพัน ดอกเดียวรู้เรื่อง ปรับเจ็ดพันเจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดล้วนๆเจ็ดยับยับ มาดิไม้แรกก็กำไรหลอกล่อกูอีกแล้ว ไอ้นี่มันหลอกล่อกูอีกแล้ว เขาบอกไว้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักล่อไปดิสองเท่าไปดิสองหมื่นหนึ่ง ไม้นี้ถ้าได้กำไรเนี่ยผมไปแล้วนะ
Okay.
เอาหน่อยเว้ยสองไม้เลิกทำให้เขาดูหน่อยเกลือมันเกลือจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าเกมมันเกลือเขาบอกว่าเกมมันเกลือ ฮึบ องุ่น เอาสวยครับอะไรไปต่อได้วะเนี่ยโอ้โหยากเลย ไปต่อยากแต่คูณเยอะอยู่ครับคูณยี่สิบสองพันเจ็ดไปก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราซื้อสองหมื่นนะ ฮัลโหล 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 อือหือ องุ่นไอ้แท่งไอ้ลูกอมลูกอมลูกอมสีเงินสีเขียวก็ได้ โอ้โหขาดตัวเดียวไม่งั้นนะมึงเอ้ย ดูตัวคูณโอ้โหสามสี่คูณสี่สิบอะ โอ้ยดอกเดียวรู้เรื่องโอ้เมื่อกี้แบบตกอย่างเยอะครับผมบอกเลยเยอะมาก บ้าบอ ขาดทุนนะเนี่ยแต่รู้สึกสะใจมาก ไม้สุดท้ายครับ ขอที่ราคานี้ ไม่ว่าจะได้จะเสียผมเลิกแล้วนะเดี๋ยวลองปั่นเองไปก่อน เอาละ แคป อันนี้แหละ ลูกอมอยู่ตรงกลางพอดี ไม้ละสามหมื่น เจ็บๆเลย เพื่อคนดูเว้ยท่องไว้ ตบเว็บย้ายเสียหน้าไป เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แต่ขอไม่เสียตังค์ได้ปะ ไอ้ฟาด มา ไม่ได้เสียผมเลิกแล้ว ขอให้มันได้แล้วกันขอร้อง หุยไปไอ้พวกกองแช่งไหลมา ว่าไปหนึ่ง มาดิตัวคูณเพิ่ม ตัวน้ำเงิน เขาเรียกว่าอะไรลูกอมน้ำเงินแหละใช่แหละผมว่ามันใช่ลูกอมแหละ ห้าพันไปก่อน เอาวะน้อยก็เจ็บให้มันลดความเจ็บลงไปหน่อย โอ้โหอย่าว่าวดิ อย่าว่าวเออมีอะไรได้ไหม โอ้โหยากจัดจัด ลงมาองุ่น เอาละ ใจคอกูไม่ค่อยดีแล้ว อยู่ไม่ไหวครับ มันเกินไป ขาดทุนเกินไป ขาดทุนเกินไป ละเอียดผมบอกเลยงานเนี้ย ไม่ใครก็ใครแหละไปกันข้างหนึ่ง ซื้อไม่ได้แล้วโอ้โหราคานี้ มันต้องสุดอยู่แล้วอย่างเรานะมันต้องสุดอยู่แล้ว จัดไปดิ มาดิครับ มาดิครับหยุดไปดิหยุดไปดิครับ หยุดไปดิ หยุดไปดิมาดิวะเรียบร้อยอันเนี้ยเน่าแบบเละ เละกว่านี้ไม่มีแล้วครับผมบอกเลย เละกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเขาบอกแล้วไงของจริง อืมหรือสองหมื่นได้สองพันลาก่อนไซโยนาระ กูบอกเลยช็อตนี้ ก็นั่นแหละครับลาเลยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เจ็บแบบหนักๆเลย คอนเทนต์แบบนี้อย่าแนะนำกันมาอีกนะครับอย่าหาทำ หนักเกินไปก็ฝากช่องตบเว็บแตกด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เฮ้ยกูท้อเลย แม่ง เจอกันครับบาย